จ้า หมาเลี้ยงไว้ อายุ 12 ปีแล้ว อยู่นำคนมา ถืกอันนั้น เพิ่นสุมป่าอ้อย เพิ่นละเข้าไปไล่นก เพิ่นเลยเฮ็ดให้หูขาด หูวิ่ง ตากะบอด เพิ่นมักกินกล้วยจ้ะ อันนี้อะ ตาบ่เห็นหุง ตาบ่เห็นหุงจ้ะ กินกล้วยดีดี อายุ 12 ปี ยืนที่สุดแล้วนี่ 12 จะเข้า 13 ละ น้องอิมอยู่ ป.4 เกิดก่อนน้องอิม แซ่บบ่ล่ะ บ่ล่ะ แซ่บบ่ กินกับกล้วย กินข้าวไปแล้ว กินข้าวไปแล้ว แต่ว่าเพิ่น กล้วยมันเที่ย <laughs> กินเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ ตาเพิ่นบ่เห็นหุงแล้วจ้ะ ตัวอื่นกินบ่กินได้กล้วย เมียก็บ่กิน บัวขาวก็บ่กิน กินตัวเดียว บัวขาวนี่ขี้ดื้อสุดเลยนะ มาละ อิ่มไปละ นี่เท่าใดก็กินหมด <laughs> เพิ่นมักกินกล้วย อายุเลยยืน นั่นล่ะ ตะข้าวตาดีเนี่ย โอ้ย บ่ได้ย้านละ ไปทางใดก็ได้ ตู ไปไฮ่ไปนาไปเป็นหมู่ เดี๋ยวนี้ตาบ่เห็นหุงละ ไปบ่ได้ หูเพิ่นถืกไฟไหม้จนบ่มีขนจักเม็ดเลย มื้อนี้ยายลาวอบสมุนไพร เพิ่นเข้าไปอยู่ใต้ก้องเตียงนำ เพิ่นละสูบเอาสมุนไพร เพิ่นละขนป่งขึ้นมา ตอนไฟไหม้ขนบ่มีจักขนเลยจ้ะ แซ่บบ่